ค่ามากสำหรับการท่องเที่ยวนะครับสำหรับการที่เราจะส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับ กาญจนบุรีนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ที่น่าชื่นชมประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมา อย่างสถานที่แห่งนี้โรงกระดาษแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกือบ100 ปีนะฮะตามที่ทราบนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 80 กว่าปีใช่ไหมฮะไม่รวมการก่อสร้างนะครับ ก็จะมีความผูกพันกันมาเนิ่นนานนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่กล่าวถึงก็คงไม่ได้นะครับพันธมิตรต่างๆที่ให้ความเป็นกันเองที่ให้ความกรุณากับทางการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.กี่ยุคกี่สมัยนะครับที่ได้มาประจำการณที่นี่นะครับนอกจากจะจากทางหัวหน้าส่วนราชการแล้วนะครับจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนะครับก็ยังมีผู้ประกอบการภาคเอกชนที่เป็นพันธมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีของเรานะครับร่วมกันช่วยกันพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับในนามตัวแทนของการท่องเที่ยวประเทศไทยต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยใจจริงนะครับแล้วก็พร้อมน้อมรับยินดีคำแนะนำแล้วก็อยากจะบอกว่าเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
กับผมร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็รู้สึกยินดี นะฮะและเป็นเกียรติที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดงานศิลป์อาหารถิ่นกาญ กาญ Paper Mill 2024 The Moment of Art and Local Flavor ในวันนี้นะครับ ครับ ก็อยากจะกล่าวอะไรเล็กน้อยนะครับจริงแล้วผมทราบว่าท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งท่านเป็น ประธานอนุกรรมการกรรมาธิการศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภา นอกจากนั้นแล้วท่านยังเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์สาขาย่อยกวีนิพนธ์ ปี 2536 อีกด้วย และที่สำคัญยิ่ง ท่านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีของเรานั่นเอง นะครับ ครับมีคำขวัญที่ว่า เมืองขุนแผน แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก มรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวร นี่คือคำขวัญที่ท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ได้เติมเต็มนะอย่างสมบูรณ์ราวความเป็นมาที่ยาวนานเป็นโบราณสถานแห่งที่สองของประเทศไทย ที่มีความทันสมัยที่สุดในขณะนั้นซึ่งตัวอาคารเองเนี่ยนะครับก็ได้ออกแบบโดยวิศวกรชาวเยอรมันการพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะครับร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เก็บภาพบรรยากาศความทรงจำที่ดีร่วมกัน
ต้องขอบพระคุณนะครับทางททท.ของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ที่เชิญพวกเรากลุ่มของ Weekend Car Club นะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับจริงต้องบอกว่าเราเองก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบรถ ต้องบอกว่ายุโรปนะครับแล้วก็ซุปเปอร์คาร์แล้วก็จริงๆก็สัญชาติเยอรมันเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งจริงๆก็เหมาะกับการที่เป็นร่วมกับทีมเยอรมันดีไซน์ในงานในครั้งนี้นะครับ ก็จริงๆก็ดีใจที่มีส่วนร่วมนะครับที่เข้ามาดู ดูอาคารที่เป็นลักษณะรูปแบบดีไซน์ของเยอรมันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่